ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นรถและมีความสนใจในระบบช่วงล่าง เชื่อได้เลยว่าจะต้องคุ้นเคยกับโช้คอัพกระบอกสีเหลืองอย่างแน่ๆ ใช่แล้วครับ ประวัติศาสตร์ความแรงตอนนี้จะพาไปย้อนความเป็นมากว่า 150 ปี จากจุดเริ่มต้นก่อนจะผลิตโช้คอัพ ไปจนถึงจุดเปลี่ยนการเป็นผู้บุกเบิกโช้คแก๊สในรถยนต์ จุดกำเนิดของ BILSTEIN BILSTEIN ก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1873 โดยออกัส BILSTEIN ในเมืองอันเทนโวเด ประเทศเยอรมนีครับ ในช่วงแรกเริ่มบริษัทเน้นการผลิตสินค้าโลหะคุณภาพสูงสำหรับงานอุตสาหกรรมและงานก่อสร้าง การสร้างชื่อเสียงจากคุณภาพและความพิถีพิถันในกระบวนการการผลิตทำให้ BILSTEIN กลายเป็นที่ยอมรับในแวดวงอุตสาหกรรม ฮันส์ BILSTEIN ได้เข้ารับตำแหน่งบริหารบริษัทต่อจากพ่อของเขา การเดินทางไปสหรัฐอเมริกานำมาซึ่งแนวคิดใหม่ นั่นก็คือการชุบนิกเกิลและโครเมียม ในปี 1927 BILSTEIN สามารถเข้าสู่แวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์ได้สำเร็จ โดยร่วมมือกับโรงงานผลิตเครื่องยกของจากกรุงเบอร์ลิน พวกเขาได้เริ่มผลิตกันชนชุบโครเมียมตัวแรกสำหรับการผลิตยานยนต์ในสายการผลิต นอกจากนี้ยังเริ่มผลิตแม่แรงรถยนต์ ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาก็ยังไม่ได้กำหนดทิศทางของบริษัทว่าจะต้องผลิตสินค้าเกี่ยวกับรถยนต์เท่านั้น ยังมีการผลิตฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรม ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญของความเชี่ยวชาญในงานวิศวกรรมที่มีมาตรฐานสูง การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ ในช่วงปี 1953 คริสเตียน บูซิเอ เดอคาร์บอน ได้ประดิษฐ์โช้คอัพระบบแก๊สขึ้นเป็นครั้งแรก BILSTEIN ได้เอาแนวคิดนี้มาต่อยอดกับการใช้ในรถยนต์ เกิดเป็นโช้คอัพแก๊สแบบ monotube โดยรถยี่ห้อแรกที่นำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ก็คือ Mercedes-Benz ในช่วงปี 1957 นับจากนั้นเป็นต้นมา BILSTEIN ก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบทดสอบและผลิตโช้คอัพสำหรับรถยนต์ โดยหลักการทำงานของโช้คอัพแก๊สแบบ monotube และ twin tube จะเป็นแบบนี้ครับ monotube โช้คอัพแบบกระบอกเดี่ยว ห้องน้ำมันกับห้องแก๊สจะแยกออกจากกันด้วย free piston ซึ่งขยับขึ้นลงได้ตามแรงดัน ข้อดีก็คือความเสถียรเนื่องจากกระบอกที่ใหญ่ และแยกส่วนน้ำมันกับแก๊สอย่างชัดเจน สามารถรับแรงกระแทกได้ดี และระบายความร้อนได้ดีด้วยครับ twin tube โช้คอัพแบบกระบอกคู่ถูกออกแบบมาให้มีน้ำมันและห้องแก๊ส2ชั้นซ้อนกัน ซึ่งห้องด้านในจะเป็นตัวลูกสูบที่มีน้ำมันบรรจุอยู่ภายใน ส่วนห้องด้านนอกจะบรรจุด้วยแก๊ส เมื่อมีการยุบตัวลง ตัวลูกสูบจะดันน้ำมันลงมาผ่านทางวาล์วที่ด้านล่าง และน้ำมันจะไหลเข้าสู่ตัวห้องแก๊สด้านนอกครับ และเมื่อช็อคอัพมีการยืดตัวขึ้น น้ำมันในห้องด้านในลูกสูบและ base valve จะหน่วงลูกสูบไม่ให้เคลื่อนขึ้นเร็วเกินไป ข้อดีก็คือมีระยะการทำงานที่ยาว มีความทนทานสูง และมีความนุ่มนวลมากกว่า ส่วนข้อเสียก็คือจุน้ำมันได้น้อยกว่าระบบกระบอกเดี่ยว ขนาดลูกสูบเล็ก และน้ำมันกับแก๊สผสมกันในขณะที่ช็อคอัพทำงาน การมีส่วนร่วมในมอเตอร์สปอร์ต BILSTEIN ได้เข้ามามีบทบาทในวงการมอเตอร์สปอร์ตครั้งแรกในปี 1960 ในตอนนั้นวอเตอร์ช็อคนักขับร่วมด้วยรอฟโมได้ใช้ 220 SE ลงแข่งในแรลลี่มอนเตคาโลซึ่งการแข่งในสมัยนั้นต่างกันตรงที่จะเป็นการวิ่งระยะทางไกลไม่ได้แบ่ง stage ครับ การแข่งนั้นกินระยะทางมากกว่า 3,567 กิโลเมตร และ 220 SE 3 คัน คว้าชัยชนะในอันดับที่ 1 2 และ 3 ซึ่งทั้งหมดใช้ช็อคอัพของ BILSTEIN นับจากนั้นช็อคอัพของ BILSTEIN ถูกใช้ในการแข่งอีกหลายประเภทหลายรายการครับ ชื่อของแชมเปี้ยนหลายคน รถแข่งอีกหลายคัน ถูกรองรับการสะเทือนด้วยช็อคอัพของ BILSTEIN นี่เอง รวมถึงอีกหนึ่งตำนานอย่าง Water Roll ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มมอเตอร์สปอร์ตทั้งหมดนี้ถูกทดสอบและพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดตามความต้องการเฉพาะของแต่ละทีมและแต่ละนักแข่งครับ นั่นเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะและสมรรถนะสูงสุดในสนามแข่ง ปัจจุบัน BILSTEIN ก็มีทีมแข่งเป็นของตัวเองด้วยครับ โดยลงแข่งในรายการ Nürburgring Langstrecken Series และ line-up นักขับของเขาก็น่าสนใจมากครับ โดยจะประกอบไปด้วยมานูเองมิสเตอร์ พี่คนนี้เป็นนักขับประสบการณ์สูง อยู่กับรายการนี้มานานครับ และเคยร่วมขับกับระดับตำนานมาอีกหลายคน ถ้าเทียบกันในทีมเขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มากที่สุด จิมมี่ บรอดเบน คนนี้เราเคยพูดถึงในตอน Seven Gamer to Racer จิมมี่เป็นนักขับที่เริ่มจาก sim racing และพิสูจน์ตัวเองจนขึ้นมาเป็นนักขับมืออาชีพได้ในที่สุดครับ คนต่อไปก็คือสตีฟ อัลวาเรส บราวน์ เป็นอีกหนึ่งนักขับที่เริ่มต้นจาก sim race สายซิมน่าจะรู้จักเขาในชื่อ Super GT นั่นเองครับ และสุดท้ายผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกับเขากับมิชาชารุดิน ใช่ครับ คนคนนี้คือคนที่ใครๆก็อยากให้เอารถไปซัดในสนามเนอร์เบอริง ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นคลิปพี่แกซัดรถในวงแหวนเหนือกันมาบ้างแล้วล่ะ ซึ่งการเข้าร่วมทีมกับ BILSTEIN ก็เท่ากับว่าเป็นการ turn pro ของแกด้วยครับ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี BILSTEIN มีชื่อเสียงในการสร้างสรรค์และปรับปรุงเทคโนโลยีระบบการสะเทือนที่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดยานยนต์ที่หลากหลาย บริษัทได้สร้างความร่วมมือกับผู้ผลิตรถชั้นนำ เช่น Mercedes-Benz ในปี 1999 เพื่อพัฒนาระบบช่วงล่างถุงลมใน Mercedes-Benz S-Class W220 หรือที่เรียกกันว่า Airmatic ระบบช่วงล่าง Airmatic จะมาพร้อมกับระบบ Adaptive Damping System ที่สามารถปรับโช้คอัพให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้ ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการขับขี่แบบสบาย หรือโหมดสปอร์ต รวมถึงสามารถปรับระดับความสูงของรถเพิ่มขึ้นได้ถึง 25 มิลลิเมตรเลยครับ อีกระบบหนึ่งที่ BILSTEIN มีส่วนช่วยพัฒนาก็คือ Porsche Active Suspension Management หรือ PASM อีกเทคโนโลยีที่เป็นจุดเด่นของ BILSTEIN ก็คือ Upside Down Technology ที่จะช่วยลดน้ำหนักใต้สปริง ส่งผลให้โช้คอัพมีการตอบสนองที่แม่นยำ ฉับไว และทำให้ล้อและยาง มีการสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มที่ มาตรฐานและการผลิต โรงงานผลิตของ BILSTEIN ในประเทศเยอรมนีได้รับการออกแบบให้ทันสมัยที่สุด พร้อมทั้งใช้เครื่องจักรที่มีความแม่นยำสูง และทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ กระบวนการผลิตทุกขั้นตอนถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ที่มองหาสินค้าที่มีคุณภาพและความทนทานสูง นอกจากนี้การทดสอบผลิตภัณฑ์ของ BILSTEIN ยังมุ่งเน้นที่การสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า โดยเน้นการทดสอบที่ครอบคลุมทั้งในห้องทดลองและสนามจริง ซึ่ง home course ของเขาก็คือ Nürburgring ครับ ด้วยเหตุผลนี้ BILSTEIN จึงได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์รถยนต์ชั้นนำให้เป็นผู้ผลิตโช้คอัพติดรถจากโรงงาน ระบบช่วงล่างของรถยุโรปแทบจะทุกแบรนด์มี BILSTEIN เป็นผู้ร่วมพัฒนา ไม่ว่าจะเป็น Porsche BMW Mercedes-Benz Audi Volkswagen Aston Martin Ferrari Lamborghini McLaren Rolls-Royce Lotus Subaru STI และ Nissan GTR เป็นต้นครับ ซึ่งทำให้ BILSTEIN มีข้อมูลเชิงลึกในการพัฒนาต่อยอดช่วงล่างรุ่นอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพที่ลงตัวและเหมาะสมมากที่สุด สินค้าและบริการ สินค้าของ BILSTEIN มีตั้งแต่ช็อคอัพสำหรับอัปเกรดแบบเริ่มต้น สามารถใช้กับสปริงเดิมของรถ โดยจะเริ่มจากตระกูล B6 มีรองรับรถหลายรุ่นมากครับ จากนั้นจะขยับขึ้นไปที่ B8 ซึ่งแกนจะสั้นลง เหมาะกับการใช้คู่กับสปริงโหลดเพื่อลดความสูงลงครับ ขยับขึ้นไปอีกจะเข้าสู่กลุ่ม Performance โดยเริ่มจาก B12 จะเป็นชุด kit ที่ทาง BILSTEIN ร่วมพัฒนากับ Eibach โดยในชุดจะมีช็อคอัพรุ่น B8 และสปริงโหลดจาก Eibach ที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์เพื่อสมรรถนะที่เข้ากันได้เป็นอย่างดี แต่จะยังปรับสูงต่ำไม่ได้ครับ ถ้าจะปรับได้ต้องขยับขึ้นไปที่ B14 และสูงขึ้นไปอีกที่ B16 ตัวนี้ต่างกันตรงที่สามารถปรับค่าความหนืดของช็อคอัพได้ 10 สเต็ป ซึ่ง BILSTEIN ยังมีสินค้าไว้รองรับรถยนต์ที่มีระบบช่วงล่างช็อคอัพไฟฟ้า ที่ไม่ใช่แค่ B16 ยังมีทั้ง B4 B6 และ B8 ซึ่งเรียกว่า BILSTEIN Damptronic ที่ออกแบบมาสำหรับรถที่มีระบบช่วงล่างไฟฟ้าโดยเฉพาะครับ ใช้งานได้ทั้งระบบ EDC ของ BMW PASM ของ Porsche รวมถึงรถยนต์จากค่ายอื่นๆ ที่เป็นช่วงล่างไฟฟ้า และสามารถติดตั้งและทำงานกับระบบเดิมได้อย่างสมบูรณ์ ตระกูลที่แยกออกมาก็คือ Evolution Line ครับ โดย Evolution Series นั้นหลักๆ จะใช้การทำงานผสมผสานร่วมกันระหว่างเทคโนโลยีของ Twin Tube และ Monotube เพื่อตอบโจทย์สำหรับรถบางรุ่นที่ทาง BILSTEIN มองเห็นว่าจะได้สมรรถนะสูงสุดจากทั้ง 2 เทคโนโลยี ซึ่งจะเริ่มจาก Evo S และ SE ซึ่ง Evo S จะเป็นโช้คปรับความสูงต่ำคล้าย B14 Evo SE จริงๆ จะเป็นเหมือนกับตัว B16 Damptronic ที่เป็นโช้คอัพไฟฟ้าแบบ Plug and Play ทำงานร่วมกับระบบที่เป็นช่วงล่างปรับไฟฟ้า ในรูปแบบโช้คอัพเกรดสมรรถนะ แทนที่โช้คอัพปรับไฟฟ้าเดิมจากโรงงานได้ ส่วน Evo T1 จะปรับรวม และ Evo T2 เป็นปรับ bump และ rebound แยก โดยทั้ง 4 รุ่นนี้จะเป็นโช้คอัพระดับ Street and Track Performance ถัดไปก็คือ Club Sport ซึ่งเข้าสู่ระดับ Race ตัวนี้จะปรับได้ทั้ง bump และ rebound แยกกันฝั่งละ 10 step ทำให้จูนช่วงล่างได้ละเอียดขึ้น และ Evo R ซึ่งจะผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ปรับแยก bump และ rebound และยังเป็นงานประกอบมือความละเอียดสูง จริงๆ มันยังมีสูงกว่านั้นอีกครับ แต่บุคคลทั่วไปไม่สามารถซื้อได้แล้ว เพราะเป็นช็อคอัพที่ใช้ในระดับของการแข่งขัน เช่น Evo 5 Way โดยจะแยกเป็น 2 รุ่นก็คือ RX ซึ่งออกแบบมาสำหรับแรลลี่และ RT ทำไว้สำหรับรถ circuit นอกจากช็อคอัพสำหรับทางดำแล้ว พวกเขาทำช็อคอัพรองรับสายออฟโรดด้วยเหมือนกันครับ ถ้าอยากจะดูว่ามีรุ่นไหน มีรองรับรถรุ่นอะไรบ้าง หรือมีสำหรับรถที่เราใช้หรือเปล่า สามารถเข้าไปดูได้ที่ bilsteinthailandshop.com และเข้าไปดูตรงส่วนของแบรนด์ จากนั้นเลือกตามยี่ห้อของรถ และไล่ดูตามรุ่นได้เลยครับ ในเว็บจะมีการแจ้งรุ่นที่รองรับ พร้อมราคาแบบเป็นเซ็ต ส่วนการติดตั้งสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่ Top Form โดยจะอยู่ที่ถนนรามอินทราถัดจากเซ็นทรัลมานิดหน่อย โดย Top Form เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทยครับ ซึ่งข้อดีของการซื้อจากตัวแทนโดยตรง ก็คือเรื่องของการรับประกันสินค้า หากเพื่อนๆสนใจช็อคอัพหรือสินค้าอื่นๆของ BILSTEIN สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ BILSTEIN Thailand Shop หรือ Facebook Fanpage BILSTEIN Thailand หรือจะเป็นเบอร์โทร รายละเอียดทั้งหมดเราจะขึ้นใน description ให้นะครับ เอาล่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี